ณวันที่ทำคลิปนี้ หนังที่ขึ้นอันดับหนึ่งของ Worldwide Box Office หรือหนังทำเงินประจำปี 2023 นี้ครับ นั่นคือเรื่อง Barbie ซึ่งหนังเรื่อง Barbie เนี่ยครับมีต้นทุนการถ่ายทำอยู่ที่ประมาณ 145 ล้านเหรียญ แต่ณปัจจุบันเนี่ยทำรายได้ทั่วโลกไปกว่า 1,400 ล้านเหรียญด้วยกัน ต้องมาคุยหน่อยแล้วว่าเรื่องนี้มันมีอะไรดี ซึ่งหลังจากที่ผมได้ดูหนังเรื่องนี้ผมก็คิดว่ามันมีหลายประเด็นนะครับที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นประเด็นสังคมมุมมองทางเพศ ประเด็นปรัชญา ประเด็นทางการเมือง ผมว่าจุดเด่นของหนังเรื่องนี้มันก็คือการมีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจน แล้วก็พยายามตั้งคำถามที่ท้าทายกับมุมมองของสังคม ซึ่งมันก็ไม่แปลกครับที่มุมมองที่สะท้อนผ่านหนังออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกใจไปซะทุกคน ก็สังเกตได้จาก feedback ทั้งจากโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ตาม ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นคลิปรีวิวหนัง แต่อยากจะชวนดูกันว่าในแง่การถ่ายทำเนี่ยเราสามารถเรียนรู้อะไรจากหนังเรื่อง Barbie บ้าง เริ่มที่ประเด็นแรกเลย นั่นก็คือเรื่องการถ่ายครับ เรื่อง Barbie เนี่ยครับเราได้ยินกันบ่อยครับว่ากำกับโดยผู้กำกับหญิงมากฝีมือที่ชื่อว่าเกรตาเกอร์วิกหนังที่สร้างชื่อก็อย่างเช่นเรื่อง Lady Bird
Pull yourself up and not expect everybody to do everything.
และ Little Women แต่สิ่งที่คนอาจจะยังไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือหนังเรื่อง Barbie เนี่ยครับกำกับภาพโดย Rodrigo Prieto
Take one.
เรียกได้ว่าเป็นตากล้องรุ่นเก่าเลยครับ ฝีมือฉกาจมีผลงานชื่อดังมากมาย ทั้งเรื่อง Frida Brokeback Mountain Babel Argo รวมไปถึงหนังแรปในดวงใจของใครหลายคนอย่าง 8 Mile ร่วมงานกับผู้กำกับอย่างมาร์ติน สกอร์เซซีมาแล้วหลายเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็น The Wolf of Wall Street The Irishman รวมถึงหนังใหม่อย่าง Killers of the Flower Moon ด้วยสไตล์ภาพของ Rodrigo Prieto เนี่ยครับอาจจะไม่ได้ดูฉูดฉาดหวือหวามากนัก แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสไตล์ของเขาเนี่ยสามารถสื่ออารมณ์ของเรื่องราวและตัวละครของหนังนั้นๆได้อย่างดี ซึ่งปรัชญาการถ่ายทำของ Rodrigo เนี่ยเขาใช้คำหนึ่งครับเรียกว่า subjective cinematography มันก็คือการถ่ายทอดมุมมองครับของตัวละครที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวนั้นๆ เทคนิคที่ทำให้ subjective cinematography ได้ผลมากขึ้นเนี่ยก็อย่างเช่นช็อต close up ของตัวละครที่สื่อให้เห็นอารมณ์ของตัวละครที่เขาตอบสนองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีการใช้การเคลื่อนกล้องที่หลากหลาย เพื่อให้เห็นถึงพัฒนาของตัวละครและอารมณ์ของเหตุการณ์นั้นๆ อย่างเช่นเรื่อง The Wolf of Wall Street จะเห็นว่าในต้นเรื่องการเคลื่อนกล้องก็จะดูนุ่มนวลแล้วก็มีความลื่นไหลเพราะตัวละครในตอนนั้นเนี่ยมีชีวิตที่ดีอู้ฟู่และราบรื่นนะครับแต่ตัดกลับมาที่ซีนท้ายเรื่องเนี่ยจะใช้ช็อตที่เรียกว่า handheld camera movement เพื่อให้กล้องเนี่ยเกิดการสั่นไหวสื่อถึงอารมณ์ของตัวละครที่ไม่แน่นอน ซึ่งในเรื่อง Barbie เนี่ยในแง่ภาษาภาพ ผมว่ามีจุดที่โดดเด่นสังเกตได้ก็คือ เรื่องการแบ่ง 2 โลกครับ แน่นอนครับว่าเรื่อง Barbie เนี่ยจะมี 2 โลกด้วยกัน นั่นคือโลกของ Barbie Land และก็โลกความจริง ทั้ง 2 โลกเนี่ยมีสไตล์การถ่ายที่แตกต่างกัน อย่างโลก Barbie Land ครับเฟรมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจัดองค์ประกอบภาพให้ตัวแสดงเนี่ยอยู่กลางเฟรม เน้นตั้งกล้องนิ่งๆ หรือมีการเคลื่อนกล้องที่ค่อนข้างเรียบร้อย แล้วก็นิ่มนวล เพราะว่าในโลก Barbie Land มันคือโลกในอุดมคติ มีความสมบูรณ์แบบตามแบบฉบับของ Barbie ครับ ตัดมาที่ภาพของโลกความเป็นจริงครับ ตอนที่ตัวละคร Barbie เขาอยู่ในโลกความเป็นจริง เราจะเห็นเฟรมภาพที่คล้ายกับหนังในยุคปัจจุบันมากขึ้น อย่างเช่นการถ่ายผ่านไหล่ การที่ตัวละครไม่ได้อยู่กลางเฟรมทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครไม่ได้ดูสมบูรณ์แบบ มีการจัดองค์ประกอบภาพ โดยใช้blocking และหลักเก้าช่องมาช่วย การเคลื่อนกล้องก็ไม่ได้เรียบร้อยมากนัก หรือมีการถ่ายผ่าน foreground ทั้งหมดก็เพื่อจะสื่อว่าในโลก Barbie เนี่ยทุกอย่างมันโฟกัสอยู่ที่ Barbie ครับ แต่ในโลกความเป็นจริงมันไม่ได้สมบูรณ์แบบ และตัวละคร Barbie ก็ไม่สามารถ control อะไรได้ และไม่ได้มี power เท่ากับในโลก Barbie Land นี่ก็คือข้อแตกต่างของภาษาภาพครับ ที่เราเห็นจากทั้งโลก Barbie Land และโลกความเป็นจริงจากหนังเรื่อง Barbie
We go, Barbie day one.
ต่อมาก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับจากเบื้องหลังการถ่ายทำอย่างเช่นช็อตที่ Barbie ถอดรองเท้าที่เราเห็นตั้งแต่ตัวอย่างหนังครับเขาก็ใส่เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับเพื่อให้ภาพแบบนี้เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องใช้ CGI อะไร ง่ายๆก็คือเขาติดกาวสองหน้าไว้ที่ใต้รองเท้าครับและเมื่อตัวละคร Barbie เดินเข้ามาหยุดรองเท้าก็จะมีความเหนียวแน่นกับพื้น และในขณะเดียวกันเขาก็มีบาร์ให้นักแสดงจับครับเพื่อที่จะให้มาร์กอต ร็อบบี้เนี่ยเขย่งเท้าล้อกับรูปเท้าของ Barbie นึกภาพดูถ้าเราใส่ส้นสูงแล้วเราก็ต้องถอดรองเท้าด้วยตัวเองแล้วต้องเขย่งอีกเนี่ยผมว่ามันต้องเป็นเรื่องยากแน่ๆและคงต้องถ่ายหลาย take ด้วยกัน เขาก็เลยต้องใส่เทคนิคอะไรเล็กน้อยๆเพื่อทำให้เกิดภาพที่อยากได้ภายใน take ที่น้อยที่สุด จุดเด่นต่อมาของเรื่อง Barbie ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ นั่นคือเรื่องของ Production Design หลักๆ แล้วเขาอยากจะจำลองบ้าน Barbie ขึ้นมาครับให้เป็นสเกลที่สอดคล้องกับขนาดของคนจริง ซึ่งงาน Production Design เนี่ยจะรับผิดชอบโดยตำแหน่ง Production Designer Production Designer ก็คือเป็นคนที่คอยออกแบบเซตประกอบฉาก หน้าที่ของเขาเนี่ยมีผลในแง่การเล่าเรื่องผ่านภาพที่จะออกมาตั้งแต่การถ่ายทำครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากบ้านเฟอร์นิเจอร์ การตกแต่งฉากรวมไปถึงอุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆ การจะทำแบบนี้เนี่ยมันต้องอาศัยการคิดการหา reference การออกแบบรวมไปถึงการเลือกองค์ประกอบทั้งหมดให้เข้ากับโลกของหนังครับและเหมาะสมกับการเล่าเรื่องในหนังด้วย process คร่าวๆเนี่ยเขาก็มีการพูดคุยกันก่อนนะครับว่าคอนเซปต์จะเป็นยังไง แล้วก็มีการจำลองเป็น miniature หรือของจิ๋วจำลองครับเพื่อให้เห็นภาพกันก่อนว่าบ้านในแง่3มิติเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง การเลือกสีชมพู ถ้าเป็นชมพูเฉดเดียวกันทั้งหมดเนี่ยมันก็จะดูดาดๆโต้งๆไปใช่ไหมครับชมพูก็มีหลายเฉดด้วยกันเพื่อเพิ่ม dynamic หรือความหลากหลายมิติภาพต่างๆ ให้มันเกิดขึ้น การตกแต่งส่วนใหญ่ก็จะอิงจากยุค 50 ถึง 60 นะครับ เพราะ Barbie ก็เป็นของเล่นที่เกิดขึ้นในยุคนั้น และแน่นอนครับว่า Barbie เนี่ยมันเป็นตุ๊กตาที่มีอยู่จริงใช่ไหมครับ สิ่งที่เขาเห็นในหนังเนี่ยมันสามารถจับต้องได้จริงทั้งหมด เพราะฉะนั้นงานเซตและงาน production design จึงเน้นทำของจริงเป็นหลักครับ รวมถึงฉากที่ถ่ายทำใน Barbie เนี่ยส่วนหนึ่งก็จะดูมีความเป็นเหมือนละครเวทีครับคล้ายๆกับหนังสมัยก่อนอย่างเช่นเรื่อง Wizard of Oz ฉากส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันเนี่ยเพื่อจะสื่ออารมณ์หนังในยุคนั้นนะครับที่มีความเป็นกึ่งๆละครเวที ฉากที่เราเห็นก็เกิดจากการวาดฉากด้วยมือเช่นกัน หลักๆ แล้วก็อยากแนะนำให้ดูกันครับในเรื่อง Barbie ไม่ว่าคุณจะชอบ Barbie หรือไม่ชอบก็ตาม ยังไงก็รอติดตามในสตรีมมิ่งกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยมุมมองที่เตรียมตัวไปดูก่อนดูหนังเรื่องนี้เนี่ยคือหนังเรื่องนี้มันมีความ satire เสียดสีประชดประชันตรรกะการเล่าเรื่องก็อาจจะไม่เหมือนหนังเรื่องอื่น ถ้าคุณคลิกไปกับตรรกะการเล่าเรื่อง และก็มุกเสียดสีต่างๆที่ซ่อนอยู่ในหนังเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณดูหนังเรื่องนี้และสนุกมากขึ้น message ที่เราจะได้รับเนี่ยแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไป ก็ลองไปติดตามกันดูครับเพื่อคุณจะได้มุมมองใหม่ๆ จากหนังเรื่อง Barbie